SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ อิเคร์ มูเนียอิน เจ้าชายบิลเบา เติบโตเฝ้ารอจนสำเร็จ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ การที่ดาวรุ่งสักหนึ่งคนจะอยู่จงรักภักดีต่อสโมสรที่เขาค้าแข้งเป็นเวลาหลายสิบปี ถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก ยิ่งในยุคสมัยนี้ที่ฟุตบอลถูกกระตุ้นและขับเคลื่อนโดยสิ่งเร้ามากมาย มันก็ทำให้โอกาสดูน้อยลงไปอีก แต่ทว่าในศึกลาลีกาสเปนณเวลานี้ยังมีตัวรุกอยู่คนหนึ่งนามว่าอิเคร์ มูเนียอิน ที่กำลังโม่แข่งกับสโมสรต้นสังกัดที่ผูกพันมานานนับทศวรรษ ซึ่งตัวเขาก็พยายามทำผลงานอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะพาสโมสรก้าวไปประสบความสำเร็จ และด้วยเหตุการณ์ล่าสุดก็ทำให้นักเตะคว้าถ้วยแชมป์รายการใหญ่ร่วมกับทีมเป็นครั้งแรก อิเคร์ มูเนียอิน เกิดที่เมืองปัมโปลนาทางตอนเหนือสุดของประเทศสเปน ในสมัยเยาวชนเขาเริ่มต้นลงเล่นฟุตบอลกับสโมสรท้องถิ่นอย่างอูเดเซชันเตรียระหว่างปี 2000 ถึง 2005 จากนั้นนักเตะก็ได้ย้ายมาเข้าแคมป์อะคาเดมี่ของแอธเลติก บิลเบาในปีถัดมา ซึ่งตัวของอิเคร์ มูเนียอินก็มีพัฒนาการที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เขาได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาแค่ไม่นาน ฤดูกาล 2009-2010 ปีแรกที่อิเคร์ มูเนียอินในวัยยังไม่ถึง 17 ปีได้โอกาสขึ้นชุดใหญ่อย่างเต็มตัว ซึ่งผลงานการเดบิวต์ซีซั่นถือว่าออกมาน่าสนใจ โดยการทำไป 6 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ 35 นัด ด้วยตัวเลขที่ดูเข้าท่าทำให้สโมสรตัดสินใจเลือกแข้งรายนี้ให้ลงเล่นชุดหลักเป็นการถาวร นับจากวันเดบิวต์จนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลากว่า 15 ปีแล้วที่อิเคร์ มูเนียอินยังคงลงเล่นให้กับทีมเดียวทีมเดิมอย่างแอธเลติก บิลเบา ซึ่งในระหว่างที่เขาค้าแข่งกับบิลเบา นักเตะก็พอได้โอกาสลุ้นถ้วยแชมป์อยู่มากมายหลายครั้ง จุดเริ่มต้นที่บิลเบาในยุคของมูเนียอินมีลุ้นคว้าแชมป์ใหญ่นั่นคือฤดูกาล 2011-12 ในเกมบอลยุโรปถ้วยรองอย่างยูฟ่ายูโรปาลีก โดยทัพสิงโตแห่งซานมาเมสทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เป็นจ่าฝูงในรอบแบ่งกลุ่ม ทั้งที่มีเรดบูลซาลซ์บวกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ต่อด้วยการคว่ำบรรดาตัวท็อปไปอีกหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชาลเก้ 04 รวมถึงสปอร์ติ้งลิสบอน ส่งให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่บิลเบากลับเป็นฝ่ายพลาดท่าแพ้ต่อคู่แข่งจากลาลีกาอย่างตรามีแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ 0-3 อีกหนึ่งรายการที่พวกเขาก็มีลุ้นในปีเดียวกัน คือบอลถ้วยโคปาเดเร โดยครั้งนั้นแอตเลติก บิลเบาได้โอกาสเจอกับคู่แข่งที่ไม่แข็งมากนักทำให้พวกเขาสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แบบไม่ยากเย็น แต่สุดท้ายก็เข้าอีรอบเดิม เพราะแอตเลติก บิลเบาเป็นฝ่ายที่ปราชัยต่อบาร์เซโลนาโดยสกอร์ 0-3 เช่นเดียวกัน นั่นเท่ากับว่าในช่วงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ ตัวของอิเคร์ มูเนียอินและเพื่อนร่วมทีมที่บิลเบาต้องรู้สึกช้ำใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่สโมสรไม่สามารถคว้าถ้วยแชมป์มาครองได้แม้แต่รายการเดียว หลังจากนั้นไม่นานฤดูกาล 2014-15 แอธเลติก บิลเบาก็ได้โอกาสชิงแชมป์โคปาเดเรอีกครั้งพบกับโจทย์เก่าอย่างบาร์เซโลนาซึ่งก่อนที่บิลเบาจะได้เข้าชิงตัวของอิเคร์ มูเนียอินกลับมีปัญหาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นหัวเข่าช่วยโอกาสลงเล่นนัดชิงไปอย่างน่าเสียดาย และในเกมนั้นผลก็จบลงดังเดิมโดยการที่บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้โดยสกอร์ 3-1 จากความสุดยอดของลิโอเนลเมสซี่ที่หนึ่งในนั้นคือการเลี้ยงแหวก4ก่อนได้จบสกอร์อย่างเฉียบคมทำให้เจ้าบุญทุ่มได้แชมป์บอลถ้วยไปครองอีกครั้งหนึ่ง และแล้วฝั่งของแอธเลติก บิลเบาก็ถึงคราวได้แก้แค้นเมื่อพวกเขาต้องลงเล่นในศึกซูเปอร์โกปาเดสปาเนียหรือสเปนิชซูเปอร์คัพพบกับบาร์เซโลนาอีกเช่นเคยแต่คราวนี้ประวัติศาสตร์กลับไม่ซ้ำรอยเพราะบิลเบาเดินหน้าบุกแหลกกดไม่ให้บาร์ซ่าได้โอกาสโต้ตอบแต่อย่างใดสุดท้ายผลสกอร์รวม2นัดเย่าเยือนเป็นฝั่งของแอธเลติก บิลเบาที่สามารถเอาชนะไปได้โดยสกอร์ 5-1 คว้าแชมป์รายการพิเศษมาครองได้สำเร็จแต่การฉลองแชมป์ในครั้งนี้มันก็มีจุดที่น่าเห็นใจอยู่ไม่น้อยเพราะทั้ง2นัดในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพตัวของอิเคร์ มูเนียอินกลับไม่ได้มีส่วนร่วมช่วยทีมเลยแม้แต่วินาทีเดียวเนื่องจากเขายังต้องคอยรักษาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าซึ่งกว่าที่เขาจะกลับมาคืนฟลอร์ยาก็ต้องรอถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมของปี 2015 ครั้งต่อมาที่บิลเบาได้โอกาสลุ้นแชมป์นั่นคือในซีซั่น 2019-20 โดยในนัดชิงโคปาเดเรก็เป็นการทำศึกดาร์บี้แมตช์ของแคว้นซานเซบาสเตียนพบกับเรอัลโซเซดัดซึ่งผลในเกมนั้นก็จบลงที่โซเซดัดเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไปได้โดยสกอร์ 1-0 จากประตูโทนของมิเกลโอยาซาบาล เข้าสู่ฤดูกาล 2020-21 แอธเลติก บิลเบาเป็นหนึ่งใน4สโมสรที่ได้เข้าแข่งขันในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพซึ่งพวกเขาสามารถพลิกล็อกได้แบบ2ต่อเพราะบิลเบาเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปก่อนในรอบรองโดยสกอร์ 2-1 ตามด้วยในรอบชิงพวกเขาก็พลิกแซงบาร์เซโลนาช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์ 3-2 คว้าแชมป์มาครองในอย่างภาคภูมิใจแต่ทว่าในปีเดียวกันแอธเลติก บิลเบาที่ได้เข้าชิงโคปาเดเร2ปีติดต่อกันกลับโดนทางบาร์เซโลนาจัดการเอาคืนทบต้นทบดอกก่อนจะพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-4 และครั้งล่าสุดที่บิลเบาต้องเจอกับความผิดหวังนั่นคือฤดูกาล 2021-22 ในศึกบอลถ้วยสเปนิชซูเปอร์คัพที่ต่อให้พวกเขาจะเอาชนะแอตมาดริดผ่านเข้ารอบชิงมาได้แต่สุดท้ายก็มาพ่ายต่อเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ 0-2 จากประตูของลูก้าโมดริชและจุดโทษของการิมเบนเซม่า หลายครั้งหลายคราวที่แอธเลติก บิลเบาในยุคของอิเคร์ มูเนียอินได้โอกาสเข้าชิงรายการบอลถ้วยส่วนใหญ่ผลกลับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของทัพสิงโตแห่งซานมาเมสแต่ด้วยความใจสู้และประสบการณ์บทเรียนที่นับไม่ถ้วนก็ได้ทำให้สิงโตฝูงนี้กลับมาฟื้นตัวจนโอกาสที่พวกเขาเฝ้ารอก็ได้มาถึง เมื่อฤดูกาลนี้ 2023-24 แอธเลติก บิลเบาได้โอกาสเข้าชิงบอลถ้วยโคปาเดเรอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่ทีมใหญ่พากันตกรอบไปยกแผงส่งให้บิลเบาได้เข้าชิงกับทัพชาวเกาะเรอัลมายอร์กาซึ่งภายในแมตช์นั้นทั้งสองทีมต่างก็สู้กันได้อย่างสูสีต่างฝ่ายต่างยิงประตูได้ทำให้ตลอด 90 นาทีผลจบลงที่สกอร์ 1-1 แถมช่วงต่อเวลาพิเศษก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มได้จนต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษและเป็นฝั่งของบิลเบาที่เอาชนะไปได้โดยสกอร์รวม 5-3 ช่วยให้สโมสรผงาดคว้าแชมป์โคปาเดเรมาครองได้ในท้ายที่สุด ต่อให้เขาจะเคยได้แชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพมาแล้วถึง 2 สมัย แต่การได้ถ้วยแชมป์อย่างโกปาเดเรทำให้นี่ถือเป็นแชมป์ใหญ่รายการแรกที่อิเคร์ มูเนียอินทำได้กับสโมสร รวมถึงนี่ก็เป็นแชมป์โคปาเดเรที่บิลเบาคว้ามาได้เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 40 ปีอีกด้วย จากดาวรุ่งแววดีที่ได้โอกาสลงเล่นตั้งแต่วัย 16 ปี ก็ได้พัฒนาผลงานและฟอร์มการเล่นจนทำให้เขากลายเป็นตัวหลักพร้อมเดินหน้าและล่าความสำเร็จให้กับสโมสร ซึ่งในระหว่างเส้นทางที่เขาไขว่คว้าก็มีอุปสรรคมากมายเข้ามาฉุดรั้ง ไม่ให้แอธเลติก บิลเบาเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครอบครอง แต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็สามารถทำได้เป็นที่เรียบร้อย โดยกว่าที่เขาจะมีแชมป์ใหญ่ติดไม้ติดมือก็ต้องรอถึงอายุ 31 ปี แถมนักเตะก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือน ทั้งนี้ต้องมารอดูว่าอิเคร์ มูเนียอินจะยังเป็น one club man อยู่กับบิลเบาพร้อมช่วยสโมสรและล่าถ้วยแชมป์ต่อไปได้อีกหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ